สบายดีสวัสดีพี่น้อง พ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้าละ เฮ้ยเฮ้ย แรงหายทิ้งนา มาเก็บผัก ตำลึงตำลึง ตำลึงมีหมดบ่ในต้นนี่ จะยอดใหญ่ๆ ผักตำลึงไปลวก มื้อนี้บ่มีหยังกินมื้อนี้ เด็ด โอ้ยแดดอะไรนี่ ครีมกันแดด ก็บ่ได้ทา หน้าดำปื้อ ดีมีประโยชน์ จะได้เสียวได้ผู้ลายจะใช่ป้าตัว เอาไปลวก กินกับเจียว พี่น้อง เด็ดอ่อนพอบ่จังเนาะ ผักตำลึงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเขาจะขึ้นกกใหม่นะเอา ยอดใหญ่ๆยอดหมกๆ พ่อเป็นเห็ดอันนี้ว่าบ่ให้งัวเข้าก็เฮ็ดออกอันนี้นี่โธ่ ได้สิเอาได้บัดนี้ <laughs> หมุนเลย ใช้คำว่าหมุนเอา ตกตรงนี้ไม่สอนพอแห้งอยู่ดอก โอ้ยมันอยู่สูงพี่น้องเอ้ย ตำลึง อันนี้ปลอดสารพิษล้วนนะนี่ค่ะ แต่บ่ปลอดขี้งัว <laughs> เพราะมันอยู่ข้างคอกงัวเด้ อยู่ข้างคอกงัว มันมีใบผูใบแม่เนาะผักตำลึงนี่ก็ได้ ข้อยเป็นคนมักกินแบบ ต้มจืดต้มจืดแห้งแซ่บเนี่ย ต้มจืดหมูกับผักตำลึงใส่ หลายอีหลีว่ะ เดี๋ยวสิเข้าไปเอา ไปปีนขึ้นต้นนั้นดีกว่า กกเหี่ยวนี่ก็สิบ่ได้อย่าน้ำ จับเกาะ ได้บ่หลายมื้อแลงสิไปเอานะ ใส่เอาไปใส่ต้มจืดให้พอใช้ ใบมันอ่อนโพดได้เนี่ยเก็บยอดอ่อนโพดจริงแต่เราต้องเก็บเอาใบมันเนาะ ตัดยาวๆเอาใบมันพี่น้อง สิบ่แพงงัว งัว ตัวจะจ่อยน้อยๆ
งัวบ่กินหญ้าบ่อิ่มมันก็นั่นคือแม่นลูกเพิ่นได้นี่เนาะขาวๆนี่
หญ้าฮะบางเถื่อก็มีอยู่หันเลือก
มันเลือกหญ้างัว
อืม มือที่ชามที่ออกนาคอยใช้กระลิ่นเต็มที่ บ่มีขี้เป็ดขี้ไก่ คอยใช้สวัสดีค่ะสบายดีไว้อยากกินขนมบ่สบายดีช่วยๆไว้ แม่มีขนมให้ได้
เอาของข่อยลงแต่เฮิง
ไว้ เออพี่หันหน้าพี่หันหน้ามาจ้าจ้าใส่กล้องพี่ไว้ จ้าจ้าใส่ปลาลุงไว้ไว้
ก็จะ
จ้า หันหน้ามาจ้าจ้า เออจ้า พ่อเพิ่นก็แปลงจักอยู่ ผ่านมาปีหนึ่งเมียนจักอย่างดีว่าหนูกัดหุ่นบดจัก โอ้ยสิไปสูบน้ำพี่น้องเอ้ยสูบน้ำใส่ตะกร้า สูบน้ำใส่ตะกร้าสูบน้ำใส่ตะกร้า ปีนี้สิเน้นหยอดละลายแน่ จักชมเป็นผู้เป็นคลุกคลวยคลุกคลวยอยู่
ที่เที่ยง
<laughs> ที่เดียกเลยยักกลวยคลวยอยู่
มันเสียเวลาเลย
เอออะไรนี่นะพ่อชัย จ้าจ้าดู ชามมือแล้วมานาใครในหวังลินมันกว้างย้ำมือแรงแห้งไหล
มันมีความสุข
ย้ำเที่ยงย้ำมาสิแล้วมันมันมันบ่มีหวังลินไปเลยแต่ก็ยังก็กว้างอยู่เพื่อนได้
อืม
ย้ำแรงเหรอโอ้ยเดินเที่ยงเก่าฮะเขียวเขียวงามงามเป็ดไก่เซล ม่วนไปแล้ว มื้อนี้ใครแน่วานนี่แอววานพอใช่มื้อนี้ใครแน่ ลิ้นอยู่
โอ้ยเดือนหนึ่งครับได้สาวเอ็ดเหรียญนะ
ไปสิเข้าป่าหาหล่อเฮ็ดหล่อหน่อไม้ก็บ่ได้เข้ามืออะไรกันมื้อนี้ต้องใจว่าสิไปซับตะปดตะเป็ดกินแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงแซ่บๆได้นี่
แกงทำไมเนาะ ถ้าอีเบะมาจะหน่อยก็ไป
ป้อชายเที่ยงเลย
ก็ขี้ข้านเนาะ
หมูก็เอาเบิดเลย
แน่ได้ก็จะบ่ได้ไปหา
อีลอกปะทอนนะอีลอกบ่มาแกง โหขึ้นโนนนะโห เมื่อเช้านี่ดอนนั่นแถวแคมบ้านยังบอกอะไรเลยอันน้อยๆ
ไปหยอกมันข้าวจะทำลงมาลนดื้อค่อยเฮ็ดเวียกยังบ่แล้ว
เหี่ยวใส่ส่งแล้วหาน้อยชาวพลอยชัย
มันยังพันยานกับบัดหายก็หาย
มื้อนี้ฮะแดดแจ่มได้พี่น้องคือใส่อันฝนเปิดโอกาสให้เฮ็ดออก เฮ็ดเผิ่งข้าวก็เริ่มออกแล้วไปหาเมื่อเช้านี่ ได้สี่ห้าดอกพอได้อ้อ เฮ็ดปวกนี่บุเกิน สี่ห้ามื้อดอกค่อยว่าเพิ่อจักว่าเริ่มแล้วไปจักแต่เฮ็ดปวกขาวบ้านอื่นออกแล้วบ้านเฮายังบ่ทันเห็นไผได้ น่าจะยังบ่ออก ท้องฟ้าสูงแจ่มแจ้งขนาด
ใช่อะไรเนาะ
อืม รอเวลาอยู่ ออกไวๆเนี่ยว่าออกช่วงวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นี่แห่งดี พอดีสิไปมุกดาหารอีกรอบหนึ่งวันศุกร์นี่ พอได้ของไปฝาก ไปใช้ มาพี่ดูไปใส่ ไปใช้ก็ไปน้ำได้งวดนี่ป้าเกือบแทงตาแม่ ไปใช้น้อยก็ไปน้ำ
ไม่ใช่แล้ว
ใช้น้อยก็ไปน้ำ
เอาแล้วมันนี่ก็เปลี่ยน
เห็ดบัตรข่าวไปพอใส่ให้พ่อเป็นเห็ดบัตรข่าวแล้วเอาพอใส่ติดไป ติดตามเด็กติดตาม
มันไม่ใช่ความพัดปอดดิ
เออ ความพาสปอร์ตคอยความพาสปอร์ต เธอหน้าเธอในผู้ใดจะสิเฮ็ดอันปึ้มผ่านแดนครับปึ้มผ่านแดนก็ไปภายในจังหวัดมุกดาหารแหล้วพี่น้องแต่มันจะอยู่ได้หนึ่งปี ปีหนึ่งเขาไปเมื่อใดก็ได้เขาจะไปเดือนละสิบเถื่อก็ได้ คันมันเบิดแล้วก็คือไปต่อเบิดเล่มคล้ายๆบัตรสปอร์ตนี่แต่ไป ไปได้บ่ทั่วไทยเท่านั้น อย่างก็อยู่ได้สามมื้อ
น็อตอีนางเอาไปใช้แล้วน็อตข้อยฮะ
ก็ อะแล้วบ่เก็บไว้ดีไผสิไปฮู้
ครีม
ลูกกับลูกก็บ่ได้ดื้อได้ลูกก็ได้
ยา
บ่ได้ดื้อเลย
ที่ยาใส่ครีมแห้งมาใส่ครีมซองโอ้หน้ากูบ่ได้บำรุงตอนเช้าแต่เฮิงแห้งดำ
บ่ได้ดื้อเลยลูกฮะ ฮู้แต่แท้แล่นมาบ่ได้มาอย่าสิจิ้มตาแม่เด้ๆอู้
เพื่อหนึ่งว่าเกือบกูว่าหันไม่เกือบทิ่มตากู ไม่อัน
เด้ๆๆเด้ๆหมู่เอาเลยเห็นบ่พี่น้อง
นิ้ว ว้าวแล้วเพิ่นให้เลยบ่
เออเออเห็นตาใช่
ให้เฮ็ดตา
เออโอ้ยตายรถตายรถตาแม่บอดเฮ็ดได้บัดนี้ไผเฮ็ดกินให้กิน ฮะ จูงข่อยบ่ตาข่อยบ่ตาข่อยแตกจะจูงข่อยบ่ เออ คนขี้ดื้อนี่ฮะดื้อ ว่ามิวกี้ดื้อมาเจอผู้น้อยๆแห้งนักกว่า
ยังหนัก
กินนมบ่กินนมผุ่นกินนมยังดื้อว่ะ
เกี่ยว
กินนมแม่บ่ดื้อว่ะปัดเด้อมาเจอนี่ฮะ
<laughs> นึกไหล
คันบ่อันบ่ทันใจนี่คันเฮ็ดหยังแบบนั้นเนี่ยกูใจเองคิดยอดเลย ทันถ้วยของกินก็จับโยนถิ่มโลด อืมเพิ่นเคยเฮ็ดหยัง จักเพิ่นเฮ็ดหยัง อืมก็ก็เพิ่นเอิ้นพ่อก็ก็ ติดเบิ่งดู อะโกย บ่มีน้ำมันบ่จัก
เออเออ
บ่ชงสิได้ดอกข้อยว่า
เกี่ยวยัง เกาะเนาะ ยายายา เออ
โก้ย มือพ้นตกหาน้ำสิเว้าเพียงในนานี่เต็มตึงผ่านไปบ่กี่มือแห้งหมด <laughs> ยี่รอได้ดินทรายนี่ค่ะ น้ำซึมผ่านไว
น้ำ ถ้าบ่ตกน้ำน้ำรีรอลายเถื่อ
เออ
ก็คือนาตีนบ้านเนาะ
อืม ใส่ดีๆเนี่ยเฮ้ยเกิบมาเฮ้ย ผู้น้อยๆหั่น ท่านไปชังในผึกจับผึกโลด คันอยากให้เนี่ยเอาหัวโขกโลดพี่ลึกกว่า คันเว้ายัง ให้ได้ยินแบบเว้าเพิ่นนี่โธ่ ทันตีนทันมือก็ใส่แล้วได้เตะอย่างเดียวเลย
เขานินทา
นินทากาเลเหมือนเทน้ำบ่พอใจ ใช่ไม่ชอบบ่
เออแม่มันผิดกันเนาะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายประมาณนี้แหละอยู่เทิงไร่เทิงนาวิธีชนบท
ห้องดินอยู่ลูกห้อง
ชนบทบ้านนอกเขาก็ได้
โอ้ได้เว้าปุกเรียน
ไปเลยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นะเด้ออย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อพอได้ค่าขนมพลอยใสสี่ห้าเดือน จังได้กะ ยังดีกว่าบ่ได้เนาะพอได้ค่าขนมพลอยใสเนาะพลอยใสเนาะ พลอยใสชอบกินนมเปรี้ยววันละสองแพ็คสามแพ็ค <laughs> งึกงึกหัวได้อีกเลย นมเปรี้ยวมือละลายกล่องนะพี่น้องเอ้ยนมเปรี้ยวอันน้อยๆเด้
โอ้โห
มาก บ๊ายบายพลอยใช้บ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบายเออบ๊ายบายจุ๊บหวานจุ๊บหวานให้ป้าลุงดูจุ๊บหวาน อากูจุ๊บหวานแหละนะเออจุ๊บหวานก็เป็นเนาะบายบายคือนางงามดู บายอากูบายคือนางงามแหละนางงามเห็นซะ เออคนอันนี้เนาะบายบายบายอีกป้าลุงบ่เห็นบายไหมเออเตอ จุ๊บหวานจุ๊บหวานไหมจุ๊บหวานให้ได้เขาเห็นอะไรหันหน้ามาพี่ก็เฮย ไปแล้วพี่น้อง